คิวกันเข้ามาเลย อ้าวขออนุญาต อ่ะพี่อธิษฐานเอานะ เออผมจะเคาะแล้วนะ อ่ะเคาะเลย ของพี่ไปอะไรมานะ
ปวดเมื่อยเนื้อตามเนื้อตัวแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
เออ ไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะ
สาธุ
เผื่อมีพูดผีปีศาจเขาสิงอยู่ตามร่างกายจุดไหนจุดไหนที่ทำให้ร่างกายเราไม่ดีอะ
ครับ
นะเผื่อเคาะไปเขาก็จะได้ออกจากตัวไปแล้วก็รีบไปทำบุญให้เขานะพี่นะ
ครับ
ทำพิธีแล้วนะ อ้าวสร้อยไหมผมลองเดินดูที่โล่งไหมพี่ ทำแค่300ก็ดีนะวันไหนก็ได้นะพี่นะ
ครับผม
ดูซิโล่งไหม
โล่งครับ
เออหายใจโล่งยังพี่เออ
80%
อ่ะ มาขอพรนะพี่นะ นะครับ